สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map อะไรเจ้าแมวน้อย วันนี้เหรอครับ เราอยู่ใน map Escape Wild West Obby ครับผม ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะให้เราเนี่ยตะลุยโลกคาวบอย แห่งทะเลทรายนะครับ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนะไปดูพวกเราเล่นกันเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวดีใจจังเลยครับแม่ วันนี้แม่มีเงินพาผมมาเที่ยวเมืองคาวบอยด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้โห ผมนี่รู้สึกปลื้มปลื้มยังไงก็ไม่รู้นะครับ รู้สึกว่าที่ลูกบอกว่าปลื้มแม่เนี่ย มันรู้สึกฟังแล้วมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะลูกนะ โอ้โห แม่คิดมากไปเองหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมีคาวบอยอยู่นะลูกนะ เดี๋ยวเราก็จะไปถามทางกันนะลูกนะ โอเคครับแม่ อุ้ยตรงนี้มีงูด้วยอะ สวัสดีครับ ว่าไงคาวบอย ทะเลทรายตอนนี้มันอันตรายมากๆเลย ดูสิ งูก็ชุกชมเต็มไปหมดเลย ตามป้ายนั้นไป เราคงต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ โอ้โห แม่ครับ เรามาเที่ยวทั้งทีทำไมเราจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วล่ะครับ เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่อีกแล้วล่ะครับเนี่ย งูเขียวเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเค เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้ว อุ้ยไปทางไหนอะอู้ ตรงนี้อะไรอะ โอ้โหแม่ครับมีควายตายตรงนี้ด้วยครับ ใช่แล้วลูกเฮ้ยนั่นคนตายอุ้ยเราก็ต้องกระโดดหรอเนี่ย ใช่แล้วครับแม่ เอาละทีนี้เราจะต้องใช้ขาทั้งสองข้างของเรานี่ออกไปจากที่นี่ชวาบกระโดดไปเลยเฮ้ยต้องระวังนิดนึงนะคะอันนี้ โอ้โห รู้สึกว่าเต็มไปด้วยทะเลทราย ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นทะเลทรายดูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราก็ต้องค่อยๆกระโดดนะคะชวบน่ากลัวมากเลยชวบ อึสโอเค เราต้อง save ก่อนแล้วล่ะ จริงด้วยครับแม่ โอ้โห รู้สึกอากาศร้อนมากเลยนะครับ ใช่แล้วลูก เราต้อง save แม่ครับผมเห็นคนเขาข้ามไปแล้วครับ ใช่แล้วลูกเดี๋ยวเราก็ตามไปเลย ต้องออกจากที่นี่เอ้ยอะไรอีกล่ะเนี่ย ปีนกล่องระเบิดพวกนี้ไปแล้วกันนะ ขอบคุณนะคะที่บอกทางนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องปีนกล่องนี้นะ ขึ้นไป แล้วปีนยังไงอะ ไหนดูสิอ๋อนี่ไงโอ้โหแม่ต้องระวังหน่อยนะครับโอเคลูกรู้สึกว่ากล่องนี้นี่ติดเชือกเอาไว้ด้วยนะ ชวบกระโดด เสียวโอ้แม่ครับต้องระวังนิดนึงนะครับโอเคลูกชวบ เราก็มาถึงแล้วแล้วไปไหนต่อหวัดดีหวัดดีครับโอ้โห ต้องขึ้นทางนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็ปีนบันไดขึ้นไปเลยนะคะนี้ โอ้โห มีคนตายตรงนี้ด้วยอะจริงด้วยครับคาวบอยตายครับรู้สึกจะเป็นโจรนะลูกนะโอ้โหเมาตายเหรอครับนั่นน่ะน่าจะใช่นะลูกนะ อันนี้ก็แก้วรู้สึกว่าจะกินเป็นแก้วเหล้าเต็มไปหมดเลยโอ้โหกินเหล้าไม่ดีอะครับก็จะตายแบบคาวบอยคนนี้นะครับใช่แล้วลูกเราก็ต้องกระโดดเลยนี่กระโดดเสี่ยงตายอย่างนี้ชวบรู้สึกว่าเหล้านี่ไม่ดีต่อสุขภาพจริงๆด้วยนะลูกนะและนี่อะไรอีกล่ะเนี่ย
เราคงต้องเดินทะลุเหมืองทองนี้ไปแล้วล่ะ
รู้สึกว่าจะต้องไปทางนี้อีกแล้วนะคะก็คือทางรางรถไฟนะโอ้โหเข้าไปในเหมืองใช่ไหมครับใช่แล้วลูก เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูซิโอ้โห รู้สึกว่าในเหมืองเนี้ยมีการขุดแร่ด้วยนะนี่คือทองใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูก และ คาวบอยพูดอะไรอีกล่ะเนี่ย
ระวังลาวานะไหลตามทางเต็มไปหมดเลย
เข้าใจแล้วครับโอ้โหแม่ครับลาวานี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเราเนี่ยจะตายไหมครับเนี่ยเราก็ต้องเสี่ยงนะลูกนะเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่โอ้โห ต้องกระโดดนะคะอันนี้ชวบนี่อึส ชวับนี่อึสแม่ครับ save ด้วยครับโอเคลูก save ชวบเรียบร้อย สะพานมีแบบว่าเป็นรอยแหว่งให้เรากระโดดข้ามนะแม่ต้องระวังนะครับโอเคลูกชวับเอ้ยเสียวโอ้โหทีชวับอึสอุ้ยอึส รู้สึกจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะนี่ชวับ save เลยแล้วอะไรอีกล่ะเนี่ย
ว้านั่นมันงูยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยฉันคิดว่าเราอย่าไปโดนพิษพวกนั้นจะดีกว่านะ
โอ้แม่ครับเราเจองูยักษ์อีกแล้วเหรอครับเนี่ยใช่แล้วลูกเราก็ต้องอย่าโดนพิษของเจ้างูนี้นะโอ้โหดูดิพิษไหลตามทางเต็มพื้นไปหมดเลยโอ้โหเราก็ต้องนี่ซิกแซกซิกแซกเอ้ยงูโอ้โหแม่ครับงูตัวใหญ่มากเลยครับใช่แล้วลูก ชวบโอ้โหอะไรล่ะเนี่ย
ท้องฉัน
โอ้โหคาวบอยนี่เขาซุ่มซ่ามนะครับทำทองตกอย่างนี้ได้ยังไงอะครับอย่างนี้ทองก็ละลาย เต็มลาวาเลยสิครับตอนนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีนะลูกนะที่เราเนี่ยจะใช้ทองเนี่ยกระโดดข้ามไปนี่กระโดดข้ามทองนี้เพื่อที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งเลยชวบนี่ ชวบเป็นจังหวะที่ดีมากเลยชวบโอ้โหเราเจออะไรเนี่ยแมงป่องยักษ์ครับ
ฉันไม่เคยเจอแมงป่องใหญ่ยักษ์ขนาดนี้มาก่อนเลยทางที่ดีนะ
อยู่ห่างๆพวกมันจะดี
กว่านะขอบอก
ขอบคุณครับที่เตือนนะครับ
ฉันไปก่อนละกันนะ บ๊ายบาย
โอ้โหระวังด้วยนะครับ และอันนี้เรารู้สึกว่าเราจะต้องระวังหน่อยนะแมงป่องนี่เต็มไปหมดเลยกระโดดแชวบแชวบโอ้ ดูสิอุ้ยแม่ครับทำไงครับอุ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้นี่คือระเบิดนี่ครับแม่เราเอาไปได้ไหมครับรู้สึกว่าระเบิดนี่ใหญ่กว่าตัวเราอีกนะลูกนะเราก็กระโดด นี่ แมงป่องเต็มไปหมดเลย
ต้องระวังหน่อยนะตรงเนี้ยแมงป่องนี่เยอะไปหมดเลย
เอา โอ้โหบอกให้เราระวังแต่กลับตายคาที่เลยนะครับใช่แล้วลูกแล้วเราก็ต้องระวังนิดนึงนะเขาเตือนเราก็ต้องระวัง เราก็ต้องเชื่อนะลูกนะอู้แม่ครับแล้วเราจะข้ามไปยังไงครับลาวานี่ข้างล่างนี่ก็เต็มไปหมดเลยเราก็ข้ามไม้เล็กๆยาวๆนี่แหละลูกนะ ไปเลยนี่ตามทางของไม้ท่อนเล็กนี่นะเรียวยาวนี้นะ เราก็เดินตามไปเลย แต่รู้สึกเสียวๆยังไงก็ไม่รู้ โอ้โห แต่เล็กๆอย่างนี้ก็ทำให้เสียวได้ใช่ไหมครับใช่แล้วลูก เราก็ต้องนี่เลย แชวบ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินซิกแซกนิดนึง แชวบเซฟชวบโอ้โหเจอกับคาวบอยอีกแล้วเหรอเนี่ย
ดูเจ้างูยักษ์นั่นสินั่นมันทางออกนี่ดูเหมือนว่าเราจะต้องผ่านเจ้างูนี้ไปสินะ
รู้สึกว่าคาวบอยนี่พูดแปลกๆนะครับให้เราเนี่ยผ่านงูนี้ไปแล้วเราเนี่ยจะผ่านไปยังไงล่ะครับเนี่ย โอ้แม่ครับนอกจากทางเดียวเท่านั้นนะครับหรือว่าโอ้ไม่นะครับแม่ผมไม่อยากไปครับมันเป็นทางเดียวนะลูกนะที่เราจะต้องข้าม ผ่านไปให้ได้นะลูกนะเพื่อที่จะหาทางออกไปจากที่นี่ โอ้โหเราก็มาเจอกับงูยักษ์นะคะ ริด เข้าไปในปากแล้วอุ้ยและเราจะต้องผ่านเข้าไป ในตัวของเจ้างูยักษ์นี่นะคะ นี่อะไรล่ะเนี่ยให้เรากระโดดข้ามไปนะคะชวาบแม่ครับระวังด้วยนะครับ โอเคลูกแม่ก็จะค่อยๆพยายามระวังกระโดดอย่าง ระวังชวบโอ้โห อะไรอีกล่ะเนี่ยโอ้โหนี่ก็คือพิษของเจ้างู ยักษ์นะลูกนะอุ้ยเราก็ต้องกระโดดข้ามพิษนี้แหละชวบนี่ พิษเต็มไปหมดเลยโอ้โห น่ากลัวจังครับแม่ถ้าเราถูกพิษทีเราตายคาที่เลยนะ และนี่อะไร โอ้โหเหมือนกับว่าเจ้างูเนี่ย กำลังที่จะมีน้องนะโอ้โห น่าขยะแขยงครับคือจะมีลูกใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูกไข่เต็มท้องเลยนะลูกนะ เรากระโดดข้ามไข่นี่แหละแชวบนี่กระโดด นี่ โอ้โหแล้วไข่จะแตกไหมครับแม่ก็ไม่รู้แต่กระโดดข้ามไปก่อนแชวบแล้วตอนนี้ต้องเซฟชวบแล้วเราต้องออกทางไหนอะครับแม่สงสัยจะมีทางเดียวเท่านั้นนะลูกนะผมคิดไว้แล้วครับ ทางนี้ก็แบบว่าเลื่อนแบบ ดูสิยากเหมือนกันนะคะทางนี้อันนี้ก็เป็นทางที่น้องๆนะคะต้องระวังนิดนึงนะคะใช่แล้วครับเดี๋ยวเรามาโผล่อะไรเนี่ย รูตูดทำไมรูตูดบานขนาดนี้ แม่ครับนั่นคาวบอยนี่ครับเราทักทายคาวบอยหน่อยไหมครับโอเคลูก
เราใกล้จะถึงรถไฟแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
น้องๆสงสัยไหมครับว่าทำไมคาวบอยนี่วนเวียนอยู่กับเราแล้วก็พูดกับเราตลอดเลยอะครับ ผมคิดว่าคาวบอยคนนี้ต้องเป็นผีแน่ๆเลยใช่ไหมครับ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกนะแม่ก็ไม่แน่ใจแต่ที่รู้ๆโอ้โหรู้สึกเราจะเจอทางยากนะชวบเราก็ต้องปีนต้นกระบองเพชรเนี่ยชวบโอ้โห น่ากลัวมากเลยตกไปตายคาที่แน่ ต้อง save ก่อนต้อง save ก่อนนั่นไงรางรถไฟจริงด้วยท่ารถไฟนะลูกนะโอ้โห จะมีรถไฟผ่านไหมครับเนี่ยแม่ก็ไม่แน่ใจนะลูกนะเดี๋ยวเราจะต้องถามผีคาวบอยก่อนนะลูกโอ้โห
ขึ้นรถไฟแล้วหนีไปจากที่นี่กันเถอะ
เดี๋ยวเราก็กระโดดขึ้นรถไฟกันเลยชวบนี่ โอ้โห รถไฟแล่นด้วยนะลูกนะจริงด้วยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับแม่ ใช่แล้วลูกโอ้โหตื่นเต้นที่สุดเลยรถไฟนี่แบบแล่น จะไปที่ไหนล่ะเนี่ยจริงด้วยครับเราเนี่ยจะได้แบบว่ากลับบ้านแล้วใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูกเป็นการผจญภัยที่น่ากลัวสุดๆเลยอ้าวคาวบอยไปอยู่ตัวอะไรตรงนี้
ดูเหมือนว่ารถไฟเนี่ยจะพาเราไปคาวบอยจอมโฉดกันนะเราควรหนีออกจากรถไฟนี้กันดีกว่านะ
โอ้โหเราต้องเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีอีกแล้วใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูกอุ้ยแล้วเราจะออกไปจากรถไฟตรงนี้ยังไงอ๋อให้เรากระโดดข้ามเหรอ ชวบ save ไปก่อน วาย รถไฟนี่บรรทุก ไอ้นี่นะระเบิดนะลูกจริงด้วยครับน่ากลัวจังครับโอ้โหรู้สึกว่าจะต้องมีแผนอะไรแน่ๆเลยเจ้าโจรพวกนี้จริงด้วยครับแม่เราก็ต้องค่อยๆไม่งั้นระเบิดตูมตามทีเราตายคาที่เลยนะตายคารถไฟนี่แหละแล้วเราก็อุ๊ยอะไรอีกล่ะเนี่ยโอ้เราต้องทักทาย ผีคาวบอยอีกแล้วครับ
เหมือนว่าจะมีน้ำมันไหลออกมานะระวังด้วยล่ะ
ขอบคุณครับที่ผีคาวบอยแล้วเราก็กระโดดเลยชวบ นี่กระโดดข้ามนี่ นี่โอ้โหน้ำมันนี่เต็มไปหมดเลยโอ้โหแล้วจะระเบิดไหมครับแม่ก็ไม่แน่ใจนะลูกนะและนี่อะไรโอ้โห ก้อนขี้หรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่ใช่ก้อนขี้ระวังฐานร้อนพวกนี้ไว้นะพวก เราคงต้องไปที่หัวรถไฟแล้วหยุดมันซะ
โอ้โหเราต้องแบบว่าเดินซิกแซกซิกแซกข้ามผ่านร้อนพวกนี้ใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูกโอ้โหเมื่อกี้แม่บอกว่าเป็นขี้นี่อายแทบตายเลยนะครับ ไม่ต้องอายลูกเพราะมันเหมือนจริงเดี๋ยวเราก็นี่เลยกระโดด เดิน อย่ากระโดดนะครับโอเคลูกเราก็ต้องเดินซิกแซกซิกแซก อันนี้ก็ให้เรานี่นะคะเดินซิกแซกอะไรอีกแล้วเนี่ยถ่านใช่ไหมโอ้โห อะไรวิมุดถ่าน เราก็กระโดดชวับกระโดด เอ้า ถึงแล้วเหรอเนี่ย นั่นเจอผีคาวบอยอีกแล้วรู้สึกว่าเรานี่จะผ่านแล้วเหรอว้าวในที่สุดเราก็หาทางออกได้แล้ว
เย่เราทำสำเร็จแล้ว เธอสามารถขี่เจ้าพวกนั้นไปสำรวจรอบๆได้เลยนะ อาจจะเจอเบรสรับก็ได้นะจะบอกให้
ในที่สุดเราสองแม่ลูกก็รอดตายแล้วนะลูกนะจริงด้วยครับเดี๋ยวเราก็ต้องขี่ม้าแล้วก็ไปเดินชมรอบเมืองใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูก
นี่เราขี่ม้ากันเถอะอะชวับนี่อือหูฮี คักเจ้านายจะไปไหนครับโอ้โห
โอ้สุดยอดเลยครับเจ้าม้าพาไปชมรอบเมืองเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบเมืองเดี๋ยวนี้ละครับ
โอ้โหในที่สุดเราก็ออกมาจากเมืองคาวบอยได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใช่แล้วครับแล้วน้องๆคนไหนเนี่ยครับที่แบบว่ายังไม่เคยเล่นนะคะก็ดูไว้นะคะว่าเนี่ยแหละครับถ้าเราชนะนะคะเราผ่านมาได้เราก็จะได้ขี่ม้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ แล้วก็ คนไหนนี่นะคะที่ยังไม่ได้เล่นก็เล่นเลยนะครับแล้วคนไหนที่เล่นแล้วนะคะก็มาบอกด้วยนะคะว่าเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะแล้วตายกี่รอบนะคะก็มาบอกพวกผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะคะก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปขี่ม้ากันนะลูกนะโอเคครับ
จะไปไหนคะเจ้านาย
โอ้ไม่